สี่ เมนูทำจากกุ้งโรคไตระยะ สามถึงห้า ทานได้จะมีเมนูอะไรบ้างเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ เมนูที่หนึ่ง กุ้งอบวุ้นเส้นเส้นเป็นแป้งปลอดโปรตีนผู้ป่วยโรคไตทานได้ส่วนของเครื่องปรุงรสซีอิ๊วขาว
วุ้น ใน
น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ เราต้องใช้ในปริมาณจำกัด เมนูนี้ก็จะได้โปรตีนจากกุ้งผู้ป่วยโรคไตสามารถทานกุ้งได้และควรทานให้เหมาะสมกับระยะไตเมนูนี้สามารถทานแทนมื้ออาหารได้เลยโดยที่ไม่ต้องทานข้าวเพิ่มแล้วค่ะ
ผู้ เม
เมนูที่สอง กุ้งผัดหอมใหญ่ไข่นุ่มเมนูนี้จะได้โปรตีนจากไข่ขาวและกุ้งค่ะ
เม
ไข่ขาวหนึ่งฟองให้โปรตีน สามจุดห้า กรัม กุ้งหนึ่งช้อนโต๊ะให้โปรตีน สามจุดห้า กรัมเครื่องปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยใช้ปริมาณจำกัด
เครื่อง
น้ำมันที่ใช้ในการผัดใช้เป็นน้ำมันรำข้าวได้ค่ะ หอมใหญ่เป็นผักโพแทสเซียมต่ำให้รสชาติหอมหวานน้ำตาลทรายอาจจะใส่เล็กน้อยหรือไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะเพิ่มรสชาติเผ็ดร้อนด้วยการโรยพริกไทยป่นได้ค่ะ
น้ำ เพิ่ม
เมนูที่สาม ไข่ตุ๋นกุ้งนึ่งมะนาวเมนูนี้ก็จะได้โปรตีนจากไข่ขาวและกุ้ง
เม
กุ้งก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ในการทานเราก็นำมาตวงกับช้อนกินข้าวของเราได้ค่ะ กุ้งปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าหนึ่งช้อนกินข้าวให้โปรตีนอยู่ที่ สามจุดห้ากรัมทำน้ำยำเครื่องปรุงใช้ปริมาณจำกัดน้ำปลาใส่ได้หนึ่งช้อนชา
การ
น้ำตาลทรายเล็กน้อยพริกมะนาวตามชอบ เมนูที่สี่ ไข่ข้นกุ้งผัดพริกขี้หนูเมนูนี้จะได้โปรตีนจากไข่ขาวและกุ้งเครื่องปรุงใช้ปริมาณจำกัดเช่นเดียวกันค่ะ
เม เครื่อง
ผู้ป่วยโรคไตท่านไหนที่จะต้องมีการจำกัดน้ำพริกก็อาจจะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะถ้าเราใส่เยอะเราก็จะเผ็ดและดื่มน้ำเยอะค่ะ ปริมาณการทานไข่ขาวและกุ้งควรทานให้เหมาะสมกับระยะไต ข้าวสวยหนึ่งทัพพีให้โปรตีนสองกรัมครั้งหน้ารินจะมีเมนูอะไรอร่อยๆมาแนะนำกันอีก
ไอ ครั้ง
อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ